สบ,บายดีท่านผู้ชมมาพบกับสายูอีกครั้งในสายนูเอาบรรยากาศาแปะหูแปกตาเนาะตอนนี้เอามาถ่ายอยู่ที่พังไทยจังหวัดนครพนมข้ามาบึ่งแล้กก็มาบึ่งออันนั้นเนาะมาเวียกน้อยหนึ่งได้ถือโอกาสได้มาถ่ายวิวธรรมชาติแคมโขงแคมของ,ขของทางนครพนมเนาะพามาถ่ายแต่อยู่ลาวคนะ่ะ มาเบิงบ่งวิวนองการเราไปทางนี้ <c oughs> เดี๋มาเบิงบ่งวิวงามแต่เพชรถ่ายนู้มีออนซ่าพร้อมไหมเพชรมีออนซ่าพร้อมเพชร วิวทางนั้นก็เนียมหินเลยขเขาจะเจือนผาอยูล่ลราเนียมห็นน้ำคลองค่ะอืมเออถ่ายริมโคงให้ด้วยทีนี้เสีอก่อนหอนดิด คนชาอุ้มกระทาน n บ่มาอย่างน่ะก็ชาหน่วยใหญ่เทมึงดื้ออ่ะตเธอจะถ่ายรูปเจ้าชายเกป๊่ตะนอะไรแต่เขามีกองจรบึงด้วยครับนู้นเขามีกองงจรท่อนนะต้นไม้น่ะเขาเห็นมดเทีอย่างหลังมึงดื้อ ตอนนี้น้องเพชรกำลังถ่าย,าายรูปพระตื่มาถ่ายข้างและพระกันมาถ่ายข้างเล้วิวงามขนาด F C. เอฟซีเอ้ยเย็นเย็นแล้วขอเจ้าประดับตู้ขอ,อนี่นะงาามเนะ ท,ท้งเรกเลยมาไทยได้มีโอกาสได้มาถ่ายไปนี่เจ้า <c oughs> เจ้าหาป่าใส่มองหาป่าหาดได้เหาอมันยากาศงามขนาดเอฟซีวิวงามงามเท่วแล้วจังท่าอีกน่าเที่วสามคนเนาะ เออนางเราอยู่บันดงังนี่ขามาเห็นวียแล้วจังทางเงินมันแถวใดเ้นี่นกโคุณลามาทำงานอยู่ไทยนี่งานเจ้าแถวโดยนางฮะทางทางทางวัดบอกเือนเจ้าฮะทางวัดบอ คุ no no the no no ้มเขาไอบอแม่นบอกคุ like ้มเขาไออันดอกไฟผ้าไออันนั้นนะไอเย็นคะคุ้มเดียวบอเออเฮ้ยไปตลอดบานดังพาเขาไปถ่ายคลิปเจ้าเห็นอยู่บ่เออมาเห็นอยู่นี่ดนแล้วบ่เจ้ามีไงสามเดือน สามเดือนไข่แต่มันไกลเนาะสบายออบ้านเดียวกันมาเจอบ้านเดียวกันเอาละเออเวียบขออใจละเอยชื่อนะด้ยเจ้าฮะชื่อซานเออเออเข้าไปละเออจะถามเขาเออนี่เออยู่มหาชัยล้กลเข้าไปดูอยู่บ้านเธอเจ้าสือ เขาไปถ่ายคลิปธรรมชาสตรจังละแล้วขัาไปเทนาน่าจังถามไม่เชย่อเหรอจิตแม่แล้วนะแต่บ้านทอมุเออเฮ็ดเวียกเท่าน่าพอใจละใครแต่มันไกลบ้านเนาะบริไปเขาพัทยโจกทายาอีสังเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้อาหารเขาอาหารน้องืจอคนเมืองเดียวกันคนละบ้านน้องอยู่บ้านดางไอ้ที Mà tham ngàn như thầy nó Chào yeah. nhu còn nhận nhận mà Như đây ngân Đi Để luyện tông đây ngân Ví dụ cả ngàm khác Lại khá nặng đấy เขาเจ้าเลี้ยงปากระซังนี่เลยขจาใส่มอว้าเรือเจสกีนะเจสกีเขอน่เคยขบ้มันเลว้เจ้าเห็นาเคยขี้ลอยนะเป็นไจะขี้แบบนี้ยานเลยดีครูมาพี่แล้วแบบนี้ ก็เห็นได้มาบึงตัวจริงเล้ิงขนาดใหญราขับมึงด้เพิดเคือารเลผู้ผู้เห็ขาต้องขับลิ้นอันนี้มากรทะเลกเห็นเห็นเหเห็นยังก่อนิหารายุจสกีเวดส้กีาดั้คนดคนทาบ้านเดียวก็เอ้ย เดินที่ตลาดไหนบ้านอะไรเดินไปบ้านลงดีไมแล้วสองลำแข่งกันมาพีเดี๋ยวเดี๋ยว พอเดยว่นะักอยโอเคยัง่เอาปดอเออโดดยไได้จิวกเดยโอเคโอเคโอเคเอเจสกีมาเอฟซีท้งแรกได้เห็นวิวงามขนาดเลยโู้พู้คนขอคับมาว้าเขาต้องครับลิ้นอันนี้นะเสิเพราะว่าขอคับลินนะน่ย โอ้วิวงามขนาดเอฟซีดีใจดีเดี๋ยวมาเยียบแผ่นดินไทยอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมาดูดูจังดีโอ,ขอ,ขขขโอ้ข้าแข่งจิซูกีกันค่ะขนาดอ๋อขาก่เชรเห็น ก็จะขี me, ้สกิ๊กๆตัวเจ้าสกิ๊กเจ้าสกี๊เจ้าสกิ๊กีม่ใช่กิ๊กหรอแห้งซูเราเบิ่งขอเขาแห้งซูโอเคบายบายคลิปนี้คลิปสีพาเบิ่งบรรยากาศเค็มของอยู่ที่จังหวัดนครพนมเนาะมามาอันนั้นมากราบนมัสการประธานพนมก็ได้โอกาสมาเบิ่งบรรยากาศเค็มของอยู่ฝั่งไทยเนาะ ขอมขุบใจ FC ลหลายๆเด้อท,ที่ติดตามแซนุและคอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้แซนุเด้อหวังว่าแซนุคงจะได้เดินทางมาไทยมาเรื่อยๆเนาะขอมขุบใจลหลายๆเด้อ